เป็นได้ป้าได้อันคุยกับลูกชายแล้วบ่
ยังบ่ได้คุยแหล้ว
เอ้า
เพิ่นบ่โทรมาเลยจ้ะ
ข้อยคิดว่าเจ้าคุยกันแล้วบ่แม่นบ่
บ่
อ๋อหัดได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพบกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และกับ Facebook Fanpage บ่าว Phon Studio เนาะมื้อนี้บ่าวพรก็สิได้มาอัปเดตอ่านี่เนาะพี่น้องอัปเดตอันอาป้าที่เพิ่นตามหาลูกเพิ่นลูกเพิ่นชื่อปิยะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องอ่าคือมื้อนั้นบ่าวพรก็ได้มาส่งข่าวให้เพิ่นเนาะและทีนี้แล้วบ่าวพรจะมาอัปเดตว่าเพิ่นน่ะได้คุยกันกับลูกเพิ่นละบ่เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้เอาเบอร์โทรเอาเฟซนะพี่น้อง แล้วก็เลยสิมาสอบถามเพิ่นเพิ่มเติมเนาะแล้วบ่าวพรก็สิมาสอบถามเพิ่นเรื่องแบบว่าลูกเพิ่นน่ะสิมามื้อใดหรือว่าจังใดซึ่งลูกเพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้หาอยู่จังหวัดขอนแก่นไปขายอันขายเครื่องขายของขายส้มตำช่วยญาติพี่น้องอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเอาอันพวกของมาให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องนี่เด้ นี่เนาะพี่น้องก็ได้ซื้อนี่แหละ มีสูรสปลาแดกปองปลา น้ำปลามาให้เพิ่น ไปมาพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นก็อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปปลูกหมากเพชร มื้อนี้เพิ่นน่าจะหยุดแล้วว่าหรือจังใด
สบายดีสบายดี
สบายดีป้า
สบายดี
โดยอันนี้ของภาคเนาะ โดย
ขอบใจขอบใจ
เห็นว่า เห็นว่าอยากปองป่า เป็นได้ป้าได้อันคุยกับลูกชายแล้วบ่
อันยังบ่ได้คุยแหล้ว
เอ้า
เพิ่นบ่โทรมาเลยจ้ะ
เอ้าข้อยคิดว่าเจ้าคุยกันแล้วบ่แม่นบ่
บ่
อ๋อ หัดได้ได้คุยกันแต่มื้อนั้นพู้นแหละ
ได้คุยกันแต่เมื่อวานนี่พู้นแหละ
แต่ที่ข้อยส่งข่าวพู้น
แม่นโทรศัพท์อันนี้มันมันก็เว้ามันว่ามื้อคุยกันมันว่าแม่ได้สิได้คุยกันมันว่าของแม่บัดเบอร์มันของลูกผัดเพชรอันโทรหาก็ได้ ได้หั้นแหล้วมันหากอยากเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วมันคุยกันหั้นเด้
อ่า แต่ว่าเบอร์เบอร์ทงเบอร์โทรก็ได้แล้วบ่
เบอร์โทรหั้นได้แล้ว
แต่ว่าโทรทางหมายเลขโทรศัพท์ก็เปลืองเงินเนาะ
เปลืองเงินเปลืองก็อย่า น้องเอามาให้ไปเฮ็ดบ่เป็นแล้วไปให้หลาน
อ๋อ
ไปให้ลูกน้องชาย
แต่ว่า มีแต่ว่า เอาเพจอันที่เมื่อวานนี่เนาะ
แม่นมื้อนี้สิเอาเพชรเฮือนนี้เฮือนใกล้นี้
เพิ่น สรุปแล้วคุยกันตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
แม่น
แล้วก็ ยังบ่ทันคุยกันเลยเพราะว่าแม่มันใช้โทรศัพท์ปุ่มเนาะพี่น้อง
แล่นใช้โทรศัพท์ปุ่มเพิ่นว่าอันใดสิได้เห็นหน้ากันแหมเพิ่นว่าซี้นะ
อยู่เฮือนเจ้านี่ อยู่กันจักคนเนาะ
ก็อยู่ผู้เดียวนี่กับลูกเท่านะ
ฮะ
อยู่ผู้เดียวนี่แล้ว
เฮือนหลังนี้หาได้
อืมน้องชายตะกี้น้องชายอยู่น้ำแล้วเพิ่นออกเฮือนเพิ่นไปสู่เมียก็น้องชายแล้วอยู่ตะกี้ค่ะแต่อันไปทำงานกรุงเทพนั่นก็อยู่กับแม
ชายอยู่บ่
่ ตะกี้นะ
แล้วที่นี่แหละน้องชายได้ไปสู่เมียบ้านใดนะ
บ้านดงเผิงเด้ดงน้อยดงเผิงนี่เด้บ้านน้อยบ้านทางเขานี่เด้
ไปสู่เมียจักปีแล้วน้องชายนะ
อ้าว แม่ตาย แม่ตายสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดนี่แหล้วน้องไปนะ
อ๋อ
เมียบ่อยู่
ตะกี้ก็พาเมียมาอยู่ในนี่บ่
ตะกี้แต่งเมียมาเฮือนตะกี้นะ
บัดนี้บัดแม่ตายแล้วผัด
แม่ตายแล้วเมียบ่อยู่แล้วเมื่อละเมีย
อ๋อ
แต่เอื้อยอยู่ผู้เดียวของเพิ่นน่ะแล้ว เบิ่งแยงเจ็บไข้ก็ได้
ส่วนเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนมูลเฮือนมังเนาะ
เป็นเฮือนมูลเฮือนมังเฮือนพ่อเฮือนแม่
และอันครอบหมายถึงว่าญาติพี่น้องเจ้ามาจักคนทั้งเบิด
สองเถอะน้องสาวผู้อยู่เวียงแล้วก็น้องชายเท่านั้นแหละ
สามคนสรุป
สามคน
เจ้าเป็นเอื้อยกกบ่
แม่น
เอื้อยกกแล้วก็มีอัน
สตุ้ยอยู่เวียง
น้องชาย สามคนลูกเพิ่นบ่เพิ่นมีแค่นี้บ่แม่เจ้าลูกเพิ่น
แม่น หมดเท่านี้
เบิดเท่านี้สามคนเนาะ
สามคนผู้น้องชายนั่นเมียบ่อยู่แล้วเมื่อนำเมีย
ที่แรกตอนแม่อยู่นะแม่ขอมาเฮือนเนาะ
ขอลูกมาเฮือน
แต่พออัน เมียเสียเอ้ย
แม่เสีย
แม่เสียแล้วก็ กลับเมือ
แม่น
แต่ก่อนก็อยู่กันยั่วๆแล้วเนาะเฮือนหลังนี้
บ่ว่าแหละ
มีพ่อแม่เนาะ
มีพ่อแม่
ลูกสามคนก็ถือว่าอบอุ่นเนาะ
แม่น อบอุ่น
บัดบัดนี้ผัดบ่อยู่แล้วก็
อยู่ผู้เดียวบัดนี้
ก็เหงาแหล้วเนาะ
เหงา เอื้อยน้องเฮ็ดใกล้เฮ็ดเคียงแล้วเอิ้นกินแล้วก็ไปกิน
แล้วญาติพี่น้องแท้ๆนี่ก็มีอยู่บ่ในหมู่บ้าน
ก็ เพิ่นตายหมดแล้วยังแต่มาแค่มาคาหั้นแหละ
ยังแต่แบบห่างๆนี่บ่
ห่างๆแล้วเอื้อยน้องน้ำกุมน้ำวังเลยแหละเจ็บไข้ก็เบิ่ง เขาก็บ่ได้ปะได้ทิ่มดอก
อ๋อ
เขาเอิ้นกินตำส้มตำแซวก็กินเอื้อยน้องให้กินก็กิน
อืม
ซั่นดอก
แต่ว่าเรือนข้างๆแถวนี้เด้ซะ ก็แม่น
เออก็เอื้อยน้องนี่แหละญาติพี่น้องใกล้เคียงแหละว่าสิจะไปอั่นบ่แม่นทำหัวทำตีนกันน่ะบ่แม่นดอก
ก็แบบว่ามีญาติพี่น้องลูกป้าลูกลุงจังซี้บ่
แม่น
แล้วมื้อนี้บ่ได้ปลูกบักเพชรบ่
มื้อนี้หั้นมาแต่อั่นอันวัด วัดธาตุกูไปสังฆทานพระเขานำเพิ่น
ไปหยัง อ๋อ
ยาคูเพิ่นพาไปสังฆทานพระเขาวัดธาตุกู ก็เลยไปนำเพิ่น
โดย
ก็บ่ได้ออกไปมื้อนี้
แล้วมื้อนั้นน่ะเจ้าไปปลูกเพชรน่ะปลูกซอยเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
มื้อ ปลูกเองเพิ่นให้ปลูกนำห้าคู
หาคูคูยาวๆนี่
ห้าคูคูยาวๆแล้วขอเพิ่นอีก ให้หกซะกว่าเฮ้ยเออหกก็เอาเพิ่นน่ะก็เพิ่น
บัดแล้วรถไถไผไถ
รถไถเพิ่นนั่นแหละเพิ่นจ้างและ
ขอปลูก ขอปลูกนำเพิ่น
ขอปลูกนำเพิ่นเพิ่นอีต้น คน
มักเพชรแดงๆหั่นล่ะวะ
มักเพชรแดงๆอันมักเพชรกินนั่นแหละเพิ่นอีต้น
อ๋อ
ต้นซาดเพิ่นน่ะบ่มีหยังเพิ่นน่ะเพิ่นก็เอาไปปลูกนำ
เริ่มเริ่มเริ่มมีเบี้ยแล้วบ่
มีแล้วเบี้ย
ปลูกแล้วล่ะบ่
หาก็ได้สองคู่วาน <laughs> ปลูกเป็น
ปลูกเป็นแถวระยะห่างประมาณใดน่ะ
ประมาณพี่แหละพี่ห่างคืบหนึ่งคืบปลายนี่แหละ
แต่ละต้นน่ะได้
แต่ละต้นนะ
มันสิบ่ถี่โพดเนาะ
จังหวะนี่แหละ
เวลามันออกมันอีกันน่ะนะก็บ่ปานนั้นเนาะก็ประมาณห้าสิบเซนน่าจะโอเค
จังหวะ แม่น
แต่ว่าแถวนี้น่ะเขาปลูกประมาณนี้บ่
ปลูก ปลูกช่วงนี่แหละกับเพิ่นนั่นแหละเบิ่งนำเขาเจ้าอีต้น อันผู้ให้ปลูกนะกะอีต้นซาดเขาว่าบ่มีหยังอีต้นมัน
โดยโดย
เขาว่าสิก็เลยไปปลูกนะพ่อ
เวลาปลูกแล้วนี่เอาไปขายบ่
ก็ได้แก้ได้บ่าวพร
ก็ได้ขายอยู่เนาะ
ได้ขายโลแปดสิบ
เฮ็ดดิบบ่
มักมักเพชรแห้งนี่แหละโลแปดสิบมักเพชรดิบมักคุห้าสิบก็ได้แก้ยามมันสุกนะบ่าวพร
บ่มันออกหลายเนาะ
บัดมันออก ได้แก้คู่ห้าสิบก็ บ่มีบักพริกขายอีก
อืม
ว่ามันสุกนะเขาเจ้ามาซื้อก็พอได้กินต่อมื้อไป
แต่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้น่ะก็ หลังจากวิทย์ยามเฮ็ดนาแล้วก็ปลูกเห็ด
แม่น
แล้วมีหยังอีก
เฮ็ดนา
แค่นั้นเอง
เท่านั้นแหละ
บ่มีบ่คนปลูกหมากตอกหมากแตงหมากโม
บ่บ่มีบ้านบ่มีไร่มีสวนได้บ้านอันวัฒนา มีแต่ทุ่งไร่นา ยามนา
อย่ามาปลูกนำไร่นำนาบ่ได้บ่
บ่มี บ่มีเหล้ามีสวนคืออันบ้านอื่นเด้บ้านอื่นมีเหล้ามีดงหั้นเด้
โดย
บ่มีมีแต่นาเฮ็ดแต่นา
โดย
คือว่าสิแหละแล้วก็จุ่มกันคือว่าสิแหละ
บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
บ่มีแนวเฮ็ดอันนี้เพิ่นเปล่งน้ำคลองมาให้แล้วก็พอได้ปลูกแก้ครอบครัว
เอาแล้วไปเก็บขี้งัวมาแต่ไส
เอ้างัวมานอนเต็มยามกลางคืนแล้วก็เก็บเอา พอได้ใส่หมักพริกบ่พร
หมายถึงว่างัวนอนในตารางบ่
งัวนอนในเต็มหมดยามมื้อแลงอะงัวแท้ข้างบ้านนั่นแหละ
อ๋ออันนี้เจ้าเก็บมานี่บ่
เก็บมานี่เก็บมาไว้นี่
อ๋อ
พอได้ใส่หมักพริก <laughs>
บ่อันเจ้าอัน คือในใจเจ้านี่ก็ ถ้าว่าเป็นไปได้นี่อยากให้ลูกมาอยู่นำแหล้วเนาะ
อ้าว คะแนนลูกมาดีใจบ่พรเอ้ยได้เว้ากับลูกแล้วดีใจ แต่กี้หันได้คุยนำกันแต่กี้ค่ะปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองหันได้คุยนำกัน บาดนี้แล้วโทรศัพท์แล้วเสียบาดนี้ค่ะทนหน้ามันแตกแล้วใช้บ่ได้บาดนี้ แล้ว อันนั้นมาเลยบาดนี้ก็ปิดเลยปิดไผปิดมันบาดนี้
เจ้าก็บ่ได้ตกใจบ่จ้ะแบบเสีย
อ้า อันโทรศัพท์เสียแล้วก็ ตกใจเลยอ้าวเห็นได้ว่ะโทรศัพท์เสียแล้วก็ คิดก็ได้แต่คิดอะไรบัดนี้บ่าวพร แล้วก็ อยู่มาฮอดปัจจุบันนี่
อยู่ฮอดปัจจุบันนี้เนาะ
แล้วก็อยู่ไปนำบ้านนำเมืองนำเอื้อยนำน้องนี่แหละ ไข้ว่าหันเอื้อยน้องกะ เขาเจ้าก็มาถามเฮือนบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่แหละเขาก็มาเอิ้นสายปลาสุก ตื่นแล้วบ่คันตื่นสวย โอ้ยลุกบ่ได้ว่ะ มื้อน่ะกินผักกะเดาผักกะเดาป่งใหม่กิน กินแล้วลุกบ่ได้เฮือนน้องไผ่เฮือนนี่เอิ้นสายปลาสุกว่ะ กับ นายครูนี่แหล้วโอ้ยตื่นแล้วบ่เจ้ว่ะเออว่ะตื่นแล้วว่ะ
โดยโดย
ก็เลยว่าเขาเว้าหยอกหั้นแหล้วเอื้อยน้องเว้าจั่งใดก็เซยอยู่
แต่ว่าเรือนหลังนี้ก็ ตั้งแต่สมัยพ่อพู้นแหละเนาะ
โอ้ยแต่พ่อแม่พู้นแหละเฮ็ด สิได้อิหยังแต่อั่นเอื้อยนี่ก็ได้
ก็คือพ่อแม่แบบเฮ็ด
เฮ็ดไว้อยู่กับลูก
ไว้อยู่กับลูกหั้นแหละลูกสามคน ก็ถือว่ามีครบเนาะ
มีครบหมดแต่พ่อแต่แม่หา
ช่วงพ่อแม่หาเนาะ
ช่วงพ่อแม่หาไว้ให้มี ช่วงนี้บ่มีแล้วช่วงนี้ทุกข์แล้วบัดนี้
ส่วนลูกเช่นลูกเช่นหลานก็บ่ได้ประสานต่อเนาะ
แม่น
และ สมัยเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นบ่ได้มีรถไถบ่
บ่มีแล้วช่วงนะฮะไถควายแต่พ่อแต่แม่ค่ะ
อืม
ไถควาย
แล้วเจ้านั้น มีรถจักรใช้อยู่แล้ววะ
เออก็รถจักร พอได้ใช้ขี่ไปนี่แล้ว
ถ้าบ่มีนี่งานเข้าเด้อเนาะ ยากเด้อถ้าบ่มีรถจักรเนาะ
<laughs> เออพอได้ขี่ตอดๆแต๊ดๆไปนี่แล้ว
เออ ถ้าบ่มีนี่ยากมีมอเตอร์ไซค์ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ดี เด้อพี่น้องอยู่ผู้เดียวก็เหงาแหล้วเนาะ
เหงาก็คือว่าสิแหล้วเอื้อยน้องเอิ้นกินก็กินหมกหน่อไม้ก็ไปกินนำเขา
บางอย่างนี่แม่นบ่
แม่นได้จุ่มกันหาแม่นแหละ
ชาวบ้านเราเนาะประมาณนี้แหละ
แม่นก็เอื้อยน้องเฮือนนั่นเฮือนนั่นเฮือนนี่แหละเอื้อยน้องแอ้มข้างนั่นแหละ เบิ่ง เจ็บไข้เขาก็บ่ได้ปะดอก เขาก็เอิ้นใส่อยู่ดอก หากบ่ทอมี แล้วเว้า <laughs> อยู่ไป เห็นได้ซะ
ถ้าว่าเป็นไปได้นี่ถ้าว่าลูกอยากมาอยู่นำนี่ก็โอเคหรือว่าลูกแบบว่า
คันลูกมานั่นแฮ่งภูมิใจแล้วบ่าวพร
ภูมิใจเนาะ
หัก
สมมุติว่าลูกเอาไปอยู่นำสมมุติว่าเพิ่นใหญ่เป็นผู้ใหญ่นี่ก็
ก็คิดอยากไปอยู่บ่าวพร
ถ้าว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นรู้จักความเพิ่นนะ
หัก คันเพิ่นรู้จักความก็คิดอยากไปอยู่แหม่
ถ้าว่า
หักไปแล้วก็ไปหลายเดือนก็คือเว้าหั้นแหล้วบ่าวพรเอ้ยเจ็บ หั้นนะ
เจ็บโลดเนาะ
จักเป็นหยังก็บ่ฮู้สาเหตุหากมีอันเจ็บอันปวดคืนนี้บ่าวพรเว้าพื้นอันลูกนี่แหละพันเห็น ป้าควายนั่นเถิกบักใหญ่คือเพิ่นมาบอกเลขบ่อีพ่ออีแม่ว่ะ ควายเถิกบักใหญ่แล้วปิ่นหน้าใส่ปิ่นหน้าเอื้อยพุ่นน่ะเอื้อยผู้นุ่งเสื้อดำแล้วเอิ้นใส่ สุกว่ะ อ้าว มึงเฮ็ดหยังอะนะอ้าวสิขี่เกียนก็เลยว่าสิ สิขี่เกียนว่ะ เอามึงสิไปไสเอ้าเบิ่งแหน่ควายเถิกใหญ่หาว่ะเบิดใจอยู่ควายนะเออว่าตื่นมามื้อเช้าก็มาสอนสอนหากะยาพอดีเจ้าโทรว่าเขาอ่ะข่อยมันเจ้าท่วงคืนนี่ควายเถิกบักใหญ่หนึ่งมายืนว่ะเจ้าว่าเป็นจังซี่ว่าเขาอะเว้าพื้นนั่นนี่แล้วจังว่าบ่อยากเว้าบ่าวพรคันเว้าแล้วมันอันนั้น
อ๋อ โดย
จังว่าโอ้ยว่าอีพ่ออีแม่ก็คือลงวัดลงวาอยู่ว่าคือสร้างบุญให้อยู่ว่ะบ่มีก็กระตุบกระตาบให้อยู่ว่ะ
แต่ว่าอันหมู่บ้านเจ้านี่ก็ศาสนาพุทธบ่
ศาสนาพุทธคิดอยู่คืนนี่ก็คิดนำลูกอยู่โอ้ยลูกคือบ่โทรมาว่ะคือบ่โทรมาว่าซี้นะ
มื้อมื้อนั้นน่ะจดให้แล้วเบอร์เนาะแต่ว่าเพิ่นสิโทรเป็นบ่บางทีเพิ่นบ่เคยโทรมาลาวเด้
กันอะไรอยากจังว่าอยากขออันอันนั้นนำบ่าวพรอยากขอเว้านำบ่าวพรอยากไปโรงเรียนแล้วช่วงนี้เนาะ
อา
เพิ่นแล้วให้บ่าวพรน่ะติดต่ออีกแหน่
อยากเว้ากันอีกบ่
อยากเว้าอันนำลูกหั้นแหละอยากให้บ่าวพรน่ะสอนความดีหั้นแหล้วคุยโอ้ยเว้าหั้นแหล้วแม่จั่งซั้นจั่งซี้หั้นแหล้วว่าซี้คันอยากเว้าหยังก็โทรหาแม่แหน่ว่าสิพอให้แม่ดีใจก็ให้บ่าวพรหั้นแหละคุยกับเพิ่น
อยู่
ผู้อันมีอันโทรศัพท์อัน
ข้อยก็ส่งไปเป็นส่งคำขอไปเป็นเพื่อนเพิ่นอยู่
แม่น
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้รับเห็นอยู่เฟซเพิ่นเดี๋ยวถ้าเพิ่นรับแล้วก็ข้อยสิบอกให้เพิ่นโทรมาดอก
แม่น
แล้วก็ข้อยสิเอาเฟซคนเฮือนใกล้ๆนี่ให้
นี่เพชรเฮือนนี่อันแวดหลวงพรหมโสภาขอเพิ่นแล้วเด้มีนี่อันขอเพชรแหน่เด้อว่ะเออเพิ่นน่ะเอาโลดแวดหลวงพรหมโสภาเพิ่นน่ะก็สินะ
โดยโดย
คันแล้วอันนั้นก็อยากให้บ่าวพรแหละแนะนำนำดีใจบ่าวพรนั่นซอกหาลูกเห็นแล้วก็ดีใจภูมิใจหลายที่สุดบ่าวพร
โดยโดย
ขอบคุณหลายๆดีใจหลายนอนคืนก็โอ้ยว่าดี
นอนบ่อยากหลับบ่
อันไผก็ถามไผก็ถามเบิดบ้านเช้านี่ก็โอ้ยสุกูก็คอยนำมึงไผก็ได้ <laughs> โอ้ยว่าคักอีหลีว่าเขาเจ้าเฮ็ดคักอีหลีว่ะอืมว่าเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นมึงเว้ากับลูกมึงหันน้ำตากูแม่สนีเห็นเด้เพิ่นสอนอยู่กินโอ้ยเพิ่นน่ะ
ก็คือสิเห็นเบิดบ้านน่ะเนาะ
เห็นเพิ่นว่ะ
อ่า
แม่สนีก็เว้าอืมว่ามันละบักใหญ่เปิดตะเหลออยู่เอ้ามันก็คนใหญ่แนวเขาเจ้าแนวนั้นบ่าวพร
โอ้ยข้อยก็ลืมไปว่าเพิ่นมีอาก็เป็นก็เป็นเป็นผู้หญิงคือกัน
อันลูกปู่ล้อมน่ะก็เป็นอีตูดเป็นผู้หญิง
โอ้ <laughs>
ย่าไล่เพิ่นนั่นเป็นผู้หญิงย่าไล่เพิ่นน่ะก็ไปเป็นผู้ชาย
อ๋อ
แนวเขาเจ้านั่น
ทีแรกเขาคิดว่าเอ้าเจ้าสิบ่ตกใจบ่ลูกจะเป็นสาวประเภทสอง
อัน แล้วบัดนี้ลูกอาน่ะลูกอาพรก็เป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นผู้ชายแนวเขาเจ้าแนวน่ะหมดคู่คนเงาเขาเจ้านะ
แสดงว่าเจ้าฮู้แก่ใจอยู่เนาะ
อ้าวอันบ่าวพรก็ไปอยู่นะมันผัวน่ะก็สี่ปีห้าปีผู้ใดแต่แม่ยังไปทำงานกรุงเทพนี่แล้ว
โดยโดย
เพิ่นคือเห็นความดีเพิ่นนั่นแล้วก็ดีอีหลีมาได้ยินบ่าวพรเว้าว่าสิกะบัดคิดเบิ่งแล้วกะก็สิสมบัติเขาเจ้าหั้นแหล้วหักกะยาเขาเรื่องของเขาเนาะ
แม่นทีแรกก็คิดว่าโอ๊ยผู้เป็นแม่สิตกใจบ่ที่จริงก็
บ่
เพิ่นมีเชื้อสายที่เป็นแบบนี้เนาะ
โอ้ยยาไล่น่ะตะกี้บ่าวพรอันสิเว้าความมันความโง่เนาะไปทำอิฐนะก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอันอันเอ้าเราคือเป็นผู้ชายอ้าวผัวเลยว่ะเรามักว่าซะว่าเราก็เอาเมียได้ยาไล่ค่ะ
อ๋อ
เราเป็นแม่หญิงแท้จริงเราเป็นอาจารย์สอนผู้ใดมหาวิทยาลัยผู้ใดยาไล่แล้วก็ออกบัดเราบ่สนอัน
ช่วงนั้นน่ะเพิ่นก็เคยมานอนในเรือนหลังนี้ลูกเจ้าน่ะ
เอามาตะกี้ผัวน่ะก็ว่าสิมาอยู่พี่ตะกี้นั่นแม่เสียแหละเนาะมาคั่วแม่ได้สองเดือนมาคั่วแม่ได้สองเดือนแม่เสียชีวิตแล้วก็บัดนี้ให้น้องอยู่บัดนี้น้องอยู่น้องก็เงาะๆแงะๆให้แล้วบัดนี้เขาบ่อยากอยู่ไผนั่น
เขาย้านบ่
เขาบ่อยากอยู่ก็บ่ย้านเขาบ่อยากอยู่เขาอยากเมื่ออยู่บ้านเขาเขาอ่ะ
อ๋อแม่นๆ
เขาเว้าว่าสิเขาบ่อยู่เขาอ่ะ
ผัวก็เลยหอบเมือนำ
ผัวกับเมื่อนำแลลูกเมียเนาะบ่ติไผได้อันนี้ค่ะแล้วไปไปนำเมียก็บ่ได้ป้าเอื้อยดอกไปอยู่นำเมียก็ได้
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ป้าดอกคันว่าเจ็บไข้
สอันสมมุติน้องสาวเจ้าเด้ซะ
น้องสาวอยู่เวียงเพิ่นมาเด้วังทิศหลังนี่เพิ่นมาน้องสาวเพิ่นอยู่เวียงน่ะ
อ้าวมาตอนมาก่อนข้อยยังบ่ทันประกาศนี่บ่
แม่นมาเพิ่นก็มาเฮ็ดต้นนำพ่อนำแม่ผู้ตายหั้นแล้ว
อ๋อ เพิ่นมีสามี
เพิ่นก็มีสามี
อยู่ไสอยู่เวียง
อยู่เวียงอยู่เวียงจันทน์เพิ่น
ก็ไปอยู่พุ่นเลยบ่
เพิ่นอยู่พุ่นเลยเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นไปแต่อายุสิบสองปี
ได้ลูกได้เต้าหลายแล้วบ่
เพิ่นได้ลูกสองคนเพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วมีเฮือนมีซานแล้ว
อ๋อสรุปเจ้าก็อยู่
อยู่ผู้เดียวสิแหละ
อยู่ตัวคนเดียวนั่นนี่เนาะ
เอ้ยอยู่ผู้เดียวนี่แหละบ่าวพรก็อยู่เพิ่นมาเพิ่นก็มานอนสามคืนน้องสาวน่ะเพิ่นก็เมื่อ
อืม
เพิ่นก็ว่าอยู่ไปแล้วเพิ่นน่ะโอ้ยป้าเอ้ยอยากถูกเลขเด้เพิ่นน่ะหกโตน่ะสิมาปลูกเฮือนให้เพิ่น
อ้าวเรือนหลังนี้บ่พออยู่บ่หรือจั่งใด
<laughs> น้องสาวเฮือนกีฬาอยู่นะเฮือนอ้าวบ่งามก็อย่าแล้วอยู่ไปนี่แล้วว่ะ
บ่งามก็พอได้อยู่มีผ้ามีหยังเบิดแล้วบ่
สามฮอดมื้อว่ะ มี
อ่าพออยู่แล้วตอนนี้
พออยู่ไปว่ะแล้วก็
แต่ว่าห้องนอกห้องน้ำเด้บ่ได้มีบ่แถวนี้
มีห้องน้ำก็บ่งามคือหมู่แล้วเนาะ
อยู่ไสห้องน้ำ
ห้องน้ำผู้ <laughs> ผู้ใดผู้
โอ้เฮ็ดไกลเนาะคนสมัยก่อน
เจียนะ เฮ็ดไกล เฮ็ดก็
แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่บ่เฮ็ดให้นะ
แต่พ่อแต่แม่แล้วเฮ็ดให้สิได้หยังว่าพรบ่มีหัวคิดปัญญาหยังวะ
มีแต่พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้เนาะ
<laughs> มีแต่พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้
นี่เฮือนซานเบิ่งไม้เนาะพี่น้อง
อืมก็พ่อแม่แหละเฮ็ดไว้ให้
คล้ายๆเพิ่นสร้างครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดอยู่คือบ้านคือช่อง
แม่น แม่น
แต่ว่าคือว่าแหละทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปอยู่ดี
แม่น
แม่นะอายุจักปีเพิ่นจากโลกนี้ไป
อันแม่หั้น
โดย
เอ้าเพิ่นเสียสองพันสิบ
บ่หมายถึงว่าอายุเพิ่นน่ะนะ
อายุเพิ่นก็ห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนี่แหล้ว
อ๋อก็ยังบ่ได้เฒ่าเนาะ
เอ้าสองพันสิบเพิ่นเสียก็ยังบ่ได้เฒ่า
อายุเพิ่นห้าสิบกว่าๆเอง
แม่นเพิ่นเสียนี่
ผู้เป็นพ่อได้ซะ
โว้ยพ่อหั้นเสียแต่น้อยพู้น
เสียตั้งแต่ยังน้อย
แต่น้อยพู้นสิมีไผอยู่ไปนำบ้านนำเมืองจั่งซี้แหละ
เอาแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งบ่พรก็ได้มาอัปเดตเพิ่นเนาะพี่น้องมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นนั่นแหละเนาะว่าหลังจากที่ได้พ่อลูกชายแล้วอันได้คุยกันอยู่บ่เพิ่นก็สรุปแล้วก็ยังบ่ได้คุยเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นน่ะบ่พรก็ได้เอาหมายเลขโทรศัพท์ผู้ทางแม่ส่งให้ลูกแล้วสงสัยลูกเพิ่นโทรบ่เป็นเนาะเพราะเพิ่นโทรเป็นแต่เฟซไลน์อะนะแต่ว่าผู้เป็นแม่นี่พัดว่าใช้แต่มือถือรุ่นปุ่มอีหยังประมาณนี้เนาะหลังจากจบสนทนานี่เนาะพี่น้องบ่พรก็จะอ่าเอาเฟซคนเฮือนใกล้ๆนี่แล้วไปให้ลูกลูกของเพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อให้เพิ่นติดต่อมาโทรจึงได้เห็นหน้าเนาะ
แม่น
เอาล่ะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็สิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านละเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะจังใดๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่พรเด้อพ่อพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่พรเห็นรายการแบบนี้ตลอดไปและก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์มาบอกว่าบ่พรเจ้าหายไปใส่ช่วงช่วงนี้อีหยังประมาณนี้นะคือบ่พรนะบ่ได้หายไปใส่เนาะก็คือบ่พรนะอัพคลิปทุกๆวันเนาะพี่น้องทางช่อง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage เนาะพี่น้องเนาะและบ่พรก็จะฝาก เอฟ ซี เหล่านั้นว่าต้องไปกดติดตามบ่พรแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนทางเบิดถ้าบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งฮะเวลาบ่พรอัพคลิปลงน่ะมันจะบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมันจะบ่เด้งไปที่มือถือของ เอฟ ซี เนาะเอาละเอ้ยกลับก่อนเด้อ
สบายด
สบายดีีกลับก่อนพ่อแม่พี่น้อง